ก็เริ่มจากเปิด powerpoint หน้าว่างๆมานะครับหนึ่งหน้านะ แล้วก็เปิด powerpoint ที่เราต้องการจะนำเสนอเตรียมไว้นะครับอ่าทีนี้เรากลับไปที่หน้า powerpoint ว่างๆนะครับ คลิกไปที่ insert ครับ แล้วก็คลิกไปที่ screen recording ครับ จากนั้นเขาก็จะให้เรานะครับสังเกตก่อนนะว่าสัญลักษณ์ไมค์ตรงนี้ต้องต้องเป็นต้องมีสีเทาๆนะครับอ่าก็จะได้บันทึกเสียงเราเนาะอันนี้ถ้าเราต้องการบันทึกตัวเมาส์เราว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ให้นี่เป็นสีเทาเหมือนกันนะครับ ให้ตรงนี้เป็นสีเทาเหมือนกันถ้าเอาออกจะเป็นอย่างนี้นะแต่ติ๊กให้เป็นสีเทานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เขาให้เราเลือก area นะครับว่าเราอยากที่จะ crop แค่ไหนอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะเอาแค่ตรงนี้อ่านะครับ เราก็เลือกแค่ตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็กด record ได้เลยครับ ก็จะมีนับถอยหลังนะอ่าเราก็นำเสนอไปหน้านี้อ่า เอ ซี ซี มีตัวเลขมากที่สุดอ่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปอ่าต่อไปหน้าต่อไป เราก็บอกว่าอ่านี้ดูแล้วมีคนพูดว่า rally เยอะมากเลย แล้วก็ลองด้วยลองจากนั้นก็เป็นคำว่า my อ่านะครับ ไปต่อไปแล้วก็อ่านำเสนอ trend เปอร์เซ็นต์เสนอหน้านี้ไปเราก็พูดไปนะครับ จนมาถึงหน้านี้ก็บอกว่าเป็นตัวเลขของแต่ละกิจกรรมสมมุตินะครับ เสร็จแล้วเรานำเสนอจบแล้ว เราก็ไปคลิกตรงนี้ครับ stop นะครับ ทีนี้ไฟล์วิดีโอครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้า powerpoint หน้านี้อ่าจะมาอยู่ที่หน้า powerpoint หน้านี้ หน้าว่างๆนะครับ เรามาลองดูก่อน ลองลองฟังไฟล์ที่เราอัดไว้นะครับ ลองดูอ่าเราก็นำเสนอไปหน้านี้อ่า เอ ซี ซี มีตัวเลขมากที่สุดอ่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ไฟล์ก็ใช้ได้นะครับ
อ่าโอเคนะครับ ไป อ่ามีเสียง
ต่อไปหน้าต่อไป เราก็บอกว่าอ่านี้ดูแล้ว ทีนี้อันนี้มันจะอยู่บน powerpoint นะ เราจะเซฟเป็นไฟล์ powerpoint ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการส่งเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกที่ Save Media As ครับ สมมุติว่าเราเซฟไว้ที่หน้า Desktop แล้วกันนะ ตั้งชื่อเป็นอ่าเป็น Media หนึ่งนี้ก็ได้ครับนะครับ สกุล Media File นี่ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า อ่ามีชื่อซ้ำนะเราตั้งชื่อใหม่ก็ได้ media สิบสามมาเซฟปึ๊บมาดูซิที่หน้าเดสก์ท็อปเรามีไหม นี่ครับ media สิบสาม เนาะเราก็ลองเล่นไฟล์นี้ดูครับนะลองดูนะ ไฟล์วิดีโอนี้อ่าเราก็นำเสนอไปหน้านี้อ่า เอ ซี ซี มีตัวเลขมากที่สุดอ่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็ไปอ่าต่อไปหน้าต่อไปครับเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอไฟล์นี้มาแล้วเนาะอ่านี่นะครับไฟล์วิดีโอนี่นะครับแค่นี้เองครับ ขอบคุณนะครับ